ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາສານຂ້ອງໃສ່ປາ ຂ້ອງໃສ່ຫຍັງກໍໄດ້ ໃສ່ກົບໃສ່ປາ ໃສ່ຫຍັງກໍໄດ້ ຂ້ອງໄວ້ໃຊ້ພາຍໃນຄອບຄົວຂອງເຮົາ ມາກໍ່ກົ້ນຂ້ອງແບບລາຍສອງທຳມະດາງ່າຍໆເນາະ ຍໍສອງເສັ້ນ ຂ້າມສອງເส้น ຍໍສອງເส้น ข้ามสองเส้นไปเรื่อยๆเนาะ หลังจากเฮาก่อก้นเฮาสานเส้นที่1เนาะ ย่อสองเส้นข้ามสองเส้นแล้วเฮาสานเส้นที่1เฮาจะสังเกตเห็นว่ามันมีเส้นลงเส้นขึ้นแปะกันอยู่เนาะ เฮาต้องเอาเส้นขึ้นกับเส้นลงคู่กัน แล้วสานเส้นที่2เข้าไปเนาะ แล้วก็ย่อสองเส้นข้ามสองเส้นไปเรื่อยๆจนสุด หลังจากนั้นเราก็เอาเส้นที่2สานเข้าไป หลังจากเราสานเส้นที่2เข้าไปแล้ว เราจะสังเกตเห็นว่า มีบางเส้นมันก็ขึ้นสองเส้น มีบางเส้นก็ลงสองเส้นอยู่ทางลุ่มนั้น เราจะต้องเอาเส้นที่ลงสองเส้นนั้นขึ้นมา และเส้นที่ขึ้นหนึ่งเส้นนั้นขึ้นมา แล้วก็ข้ามสอง แล้วก็เอาเส้นที่ลงสองเส้นขึ้นมา แล้วก็เส้นที่ขึ้นหนึ่งเส้นนั้นขึ้นมาอีก เป็นคู่เป็นคู่กันไป ข้ามสองไป แล้วเราก็เอาเส้นที่3มาสานใส่เข้าไป เราจะสังเกตเห็นว่าข้ามสองเส้น ลอดสองเส้นข้ามสองเส้น ยอสองเส้นไปเรื่อยๆเนาะ ยอสองเส้นข้ามสองเส้นไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นลายสองง่ายๆ ลายสองพื้นบ้านธรรมดา หลังจากเราสานครบแล้วเนาะ อันนี้มันข้างละ14เส้น ข้างละ14เส้น เป็นข้องขนาดกลาง หลังจากสานครบแล้วเราก็มาไพกาว ถือว่าไพครอบของก้นข้อง เอาตอกน้อยสองเส้นมาสานขึ้นลงสลับกันเนาะ ไผเพื่อนเอิ้นว่าไผกาว ท้องถิ่นค่อยเอิ้นว่าไผกาว ไผไปจนอ้อมก้นข้อง ลักษณะการไผไม้เอาขึ้นเอาลงแบบลายคัดธรรมดา สานไปจนอ้อมก้นข้อง หลังจากสานไปอ้อมก้นข้องแล้ว เราก็ไปหาไม้มา ขัดก้นข้อง ไม้ขัดก้นข้องเราจะต้องได้แหลมสองส่วน แทกเอาระยะห่าง ระยะความยาวของแจ ໄຂວ້ກຽງກັນເນາະ ຄວາມຍາວຂອງແຈຂ້ອງໄດ້ແລ້ວ ເຮົາກໍມາແທງເຂົ້າໄປເນາະ ແທງເຂົ້າໄປຂອບສ່ວນໜຶ່ງ ແລ້ວກໍແທງມາອີກຂອບເບື້ອງທີສອງ ແทงเข้าไป แทงเข้าไป จัดให้มันเสมอกัน ถ้ามันบ่ได้เราก็บีบเนาะ บีบอันแผ่นก้นข้องหันหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วเราก็สอดไม้เข้าได้ ก็ใส่ไม้ขัดตัวที่สองเข้าไป ตอนนี้ก็ยากหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราได้ค่อยเฮ็ด เพราะว่าย่านไม้มันหัก หลังจากเข้าได้แล้วเราก็มาจัดวางอีกทีหนึ่งเนาะ มาบีบให้มันเสมอกัน ให้มันแต่ละข้างเสมอกัน ให้มันไหม้แต่ละส้น ให้มันเสมอกัน ต่อไปนี้เราก็สิได้เริ่มสานเนาะ ก่อนเราสิเริ่มสานเราก็ต้องเอาแคมมันเนาะ เอาแคมมันลง เอาแคมเน้นแคมมันลง หรือว่าตอกทางข้างเราก็ได้เน้นลงเพื่อให้มันโก่งเข้าไปทางในเนาะ เพราะว่าเราจะสานให้มันเป็นรูปทรงกลม รูปทรงกลม สานนี้เอาตอกสานเส้นเดียว เอาตอกสานเส้นเดียวพี่น้องสานไป อันนี้แม่นสานลายสามเด้อบาดสานนี่ ก่อก้นน่ะแม่นเฮาเอาลายสอง แต่ว่าบาดสานขึ้นมานี่เฮาเอาสานลายสามเนาะ เฮาสิปักหม่องใดก็ได้เนาะ เฮาสิเริ่มต้นจากเจใดเจหนึ่ง หรือว่าครึ่งกลางด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ แต่ว่าให้ขึ้น3เส้นลง3เส้นไปเรื่อยๆ ขึ้น3เส้นลง3เส้นไปเรื่อยๆ เวลาสานเราก็จะบีบเข้าไปนำเนาะ หมายความว่าบีบ บีบลง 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 เผื่อว่าให้เส้นตอกมันงอเข้าทางในเนาะ มันโค้งเข้าทางใน ພະຍາຍາມຢ່າໃຫ້ລືມເນາະ ຂ້າມ 3 ລົງ 3 ເນາະ ຂ້າມ 3 ລົງ 3 ເອົາລົງ 3 ເສັ້ນ ເອົາຂຶ້ນ 3 ເສັ້ນໄປເລື້ອຍໆເນາະ ບໍ່ໃຫ້ຜິດເນາະ. ແລະບ່ອນທີ່ຢູ່ແຈມັນກໍມັກຜິດ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ລະວັງ. ຖ້າວ່າຜິດເຮົາກໍເອົາຄືນ ດຶງຄືນ ແລ້ວກໍມາສານເຂົ້າໃໝ່. ເວລາເຮົາສານຜິດມັນຈະຈັດເຂົ້າຍາກເນາະ ສານບໍ່ຢາກເຂົ້າ. ເຮົາມາສັງເກດເບິ່ງ ສະແດງວ່າເຮົາຜິດ ເຮົາອາດຈະຂ້າມ 2 ຫຼືວ່າຂ້າມ 4 ເນາະ. ເຮົາຕ້ອງສັງເກດເບິ່ງ ເວລາເຮົາສານແລ້ວ ເຮົາຕ້ອງສັງເກດເບິ່ງວ່າຖືກລາຍສານເຮົາບໍ່ ລາຍສານທີ່ເຮົາສານມາມັນບໍ່ຜິດບໍ່ພ້ຽນບໍ່ ຈັດລົງຄັກແນ່. ວິທີສັງເກດວ່າເຮົາສານຜິດ ຫຼືເຮົາສານບໍ່ຜິດນັ້ນ ສັງເກດເບິ່ງເນາະ ເສັ້ນທີ 1 ກັບເສັ້ນທີ 4 ເນາະ ນັບເທິງລົງມາ 1 2 3 4 ນັບແຕ່ເທິງລົງມາເນາະ ເທິງລົງມາ ມັນຈະອອກໝ່ອງດຽວກັນ ແລະເຂົ້າໝ່ອງດຽວກັນເນາະ. ມັນອອກຢູ່ເສັ້ນໃດ ມັນເຂົ້າຢູ່ເສັ້ນໃດ ມັນຈະຄືກັນເນາະ. ເສັ້ນທີ 1 ກັບເສັ້ນທີ 4 ມັນຈະຄືກັນ ເສັ້ນທີ 1 ເສັ້ນທີ 4 ເດ ມັນອອກຄືກັນ ເຂົ້າຄືກັນ ນີ້ ອອກຄືກັນ ເຂົ້າຄືກັນ ສະແດງວ່າເຮົາສານຖືກເນາະ. ເຮົາຕ້ອງໝັ່ນເບິ່ງໄປໃນນັ້ນເລື້ອຍໆ. ມັນມີເສັ້ນຈົມ ເສັ້ນຟູເນາະ ເສັ້ນຈົມ ເສັ້ນຟູ ເຮົາສັງເກດເບິ່ງຕອກທາງຊັ່ງ ມັນຈະມີເສັ້ນຈົມ ເສັ້ນຟູ ຕອກທາງຊັ່ງ. ສ່ວນຕອກທາງສານ ເຮົາກໍເບິ່ງເສັ້ນທີ 1 ກັບເສັ້ນທີ 4 ນີ້ ມັນອອກບ່ອນດຽວກັນ ມັນເຂົ້າບ່ອນດຽວກັນ ອອກບ່ອນດຽວກັນ ແບບນັ້ນຄື ເຮົາຕ້ອງສັງເກດແບບນັ້ນໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ຖ້າເຮົາສານຜິດ ມັນກໍຈະຈັດບໍ່ເຂົ້າ. ສີຂັດໆໃນມືເຮົາຈັດບໍ່ເຂົ້າ ສະແດງວ່າເຮົາສານຜິດ. ເຮົາສານໄປໄດ້ແລ້ວ ເວລາເຮົາຈະເອົາປາກມັນເນາະ ເຮົາສານກອມເຂົ້ານ້ອຍໆ ຈົນວ່າເຮົາພໍເອົາປາກມັນແລ້ວ ເຮົາກໍຫາແນວມາຕຶງປາກມັນເນາະ ຊິເປັນໄມ້ບໍ ຊິເປັນຖ້ວຍ ເປັນຄົກ ເອົາມາໃສ່ທາງປາກມັນ ຫາແນວໜັກໆມາໃສ່ໃຫ້ມັນຕຶງ ແລ້ວໃຫ້ປາກມັນແຫວອອກ ແລ້ວເຮົາຈຶ່ງສານງ່າຍ.
ຫຼັງຈາກເຮົາສານແລ້ວເຮົາກໍມ້ວນ ມ້ວນ ມ້ວນເໜັບ ມ້ວນປີກໄກ່ທຳມະດາເນາະ ມ້ວນແລ້ວກໍເຮົາກໍຊິເອົາສັ້ນເອົາຍາວສ່ຳໃດ ແລ້ວເຮົາກໍມ້ວນນີ້ ແລ້ວເຮົາກໍມາຕັດໃຫ້ມັນພຽງສະເໝີກັນເນາະ ເພື່ອຈະນຳຂ້ອງມັນໄປຂອບອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະກັນ. ບາງທ້ອງຖິ່ນກໍຊິມີຂ້ອງໄຟ ບາງທ້ອງຖິ່ນກໍຊິມີຂ້ອງທຳມະດາເນາະ. ຫຼັງຈາກສານແລ້ວເຮົາກໍມາເຮັດກ່ຽວກັບກົ້ນມັນເນາະ ເຮົາຫາໄມ້ມາເຮັດຂອບ ເຮັດກົ້ນ ເຮັດກົ້ນມັນບ່ອນຕັ້ງຂ້ອງເນາະ
ໃສ່ຕີນຂ້ອງ
ແລ້ວກໍເຮັດເຊືອກຈ້ອງດຶງທາງຂ້າງເພື່ອຄວາມແໜ້ນໜາ ເພື່ອຂ້ອງຫັ້ນຊິໄດ້ທົນທານແໜ້ນໜາ ແລະເປັນຮູບຊົງຂຶ້ນຕື່ມ. ສະນັ້ນເຮົາຕ້ອງໄດ້ມາເຮັດກ່ຽວກັບກົ້ນຂ້ອງນີ້ອີກບາດໜຶ່ງ. ເຮົາຫາເຄືອຫວາຍ ຫວາຍດິນ ຫຼືວ່າເປັນເຊືອກຟາງແຂງ. ອັນນີ້ໃຊ້ເຊືອກຟາງແຂງທີ່ເຮົາຫັດຂອງ ຫັດເຄື່ອງຫັດຂອງມາແລ້ວ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃຊ້ ເຮົາກໍເອົາມາຈີກມາຊອຍເຮັດເປັນເສັ້ນນ້ອຍໆ ແລ້ວເຮົາກໍເອົາມາຂອບຂ້ອງ ຫຼືກໍເອົາມາຖັກກົ້ນຂ້ອງ ໃຫ້ເຮັດໄດ້ສະບາຍເນາະ. ຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປນີ້ກໍຊິແມ່ນວິທີເຮັດກ່ຽວກັບຂອບເນາະ ຂອບທາງປາກຂ້ອງ ເຮົາເຮັດທາງກົ້ນແລ້ວ ແລ້ວກໍສອດຂຶ້ນມາທາງຂ້າງມັນ ມັດໄວ້ບ່ອນໃກ້ກັບຄໍຂ້ອງນັ້ນ. ສຳເລັດແລ້ວເຮົາກໍມາເຮັດຂອບທາງປາກ. ອັນນີ້ເພິ່ນເອີ້ນວ່າຂອບຂ້ອງ ປາກຂ້ອງ ຂອບຂ້ອງ ຂອບທຳມະດາ. ອັນນີ້ຂອບ ໝາຍຄວາມວ່າເຮົາເອົາເຊືອກຟາງແຂງນີ້ມາຂອບເນາະ ເຮົາຊິຂອບໄປທາງຊ້າຍຫຼືທາງຂວາ ຖະໜັດທາງໃດກໍເອົາໄປທາງນັ້ນ ແຕ່ວ່າເຮັດຫຼັກການມັນຄືກັນເນາະ. ຫຼັງຈາກສອດເຂົ້າໄປເທື່ອທີໜຶ່ງເນາະ ສອດເຂົ້າໄປເທື່ອທີໜຶ່ງແລ້ວ ເຮົາກໍສອດເຂົ້າໄປອີກເທື່ອທີສອງ ສອງຮອບເນາະ. ອັນນີ້ກຳລັງສອດເທື່ອທີໜຶ່ງ ສອດເທື່ອທີໜຶ່ງ ແລະສອດເຂົ້າໄປອີກເທື່ອທີສອງ ນີ້ສອດເຂົ້າໄປອີກເທື່ອທີສອງ.
ເສັ້ນທີສອງ ແລ້ວເຮົາກໍຈະໄດ້ສອງບ່ວງເຂົ້າໄປເນາະ. ແລ້ວເຮົາກໍມາສອດເຊືອກທີສາມນີ້ສອດໄປທາງຂ້າງ ສອດເຊືອກທີສາມສອດໄປທາງຂ້າງ ສອດໄປທາງຂ້າງ ສອດໄປທາງຂ້າງອີກ. ອັນນີ້ແມ່ນວິທີມັດບ່ອນຄໍມັນ. ວິທີມັດບ່ອນຄໍ ຫຼັງຈາກຂອບແລ້ວ ເຮົາກໍມາມັດບ່ອນຄໍມັນອີກເທື່ອໜຶ່ງ ເພື່ອຊິເຮັດຫູ. ເຮັດຫູຂ້ອງນະ ບ່ອນໃສ່ເຊືອກຫ້ອຍນະ ເຮົາເຮັດຫູຂ້ອງ. ອັນນີ້ຖັກຫູຂ້ອງທຳມະດາ. ມີບາງຄົນກໍເຮັດຫູຂ້ອງແບບຕັ້ງຂຶ້ນເນາະ ແບບຕັ້ງຂຶ້ນກໍໄດ້. ອັນນີ້ແມ່ນແບບເຮັດທາງຂ້າງ ເຮັດແບບທາງນອນ ບໍ່ໄດ້ເຮັດແບບຕັ້ງ ເພາະວ່າສອດເຊືອກເອົາງ່າຍ. ອັນນີ້ຂັ້ນຕອນເຮັດຫູ ເຮັດຫູຂ້ອງເນາະ. ຕ້ອງໄດ້ຖັກຫຼາຍໆເທື່ອເນາະ ຕ້ອງຖັກຫຼາຍຊຸດ ຫຼາຍເທື່ອ. ເອົານີ້ສອດເຂົ້າໄປ ສອດເຂົ້າໄປ ດຶງແລ້ວກໍສອດເຂົ້າໄປອີກນະ ສອດເຂົ້າໄປອີກ ແລ້ວກໍດຶງນະ. ອັນນີ້ຖືວ່າສຳເລັດຫູຂ້ອງນະ ສຳເລັດຫູຂ້ອງທັງສອງຂ້າງ. ຖືວ່າເຮົາໃສ່ກົ້ນສຳເລັດ ຂ້າງສຳເລັດ ຫູຂ້ອງກໍສຳເລັດນະ. ຖືວ່າຂັ້ນຕອນການສານຂ້ອງແລ້ວກໍຂອບຂ້ອງນີ້ສຳເລັດເນາະ. ເຮົາກໍຊອກຫາງາມາໃສ່ນະ ງາມາໃສ່. ສ່ວນວ່າການເຮັດງາຂ້ອງນັ້ນ ຈະມີຄລິບໃຫ້ເບິ່ງອີກຕ່າງຫາກ. ຖ້າຖືກໃຈແນວໃດກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ເດີ້ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈ. ຂໍຂອບໃຈ.